เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่ลักพาตัวเหยื่อที่ทำงานกะดึกเพียงลำพัง แม้ว่าทางตำรวจจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ก็ไม่สามารถตามหาตัวฆาตกรคนนี้เจอ หรือสามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นใคร และอะไรคือสาเหตุที่เขาต้องลักพาตัวคนมากมาย และสังหารพวกเขาในเกม Stay Out of the House อีกหนึ่งเกมจากค่าย Puppet Combo กับเรื่องราวที่คุณผู้ชมต้องไม่คาดคิด เป็นเกมที่ได้เปิดจักรวาลของ Puppet Combo เพิ่มเรื่องราวลงไปในเกมค่ายนี้ทำให้เกมมีเนื้อเรื่องที่ลึกมากขึ้นไปอีก และอาจจะมีการเชื่อมโยงกับเกมอื่นๆในค่าย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเกมนี้กันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เดบราพนักงานสาวที่ทำงานกะดึกในมินิมาร์ทของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง หลังจากวันนี้ที่เอมเบอร์เพื่อนของเธอได้ขับรถมาส่งที่ปั๊มน้ำมัน เดบราก็เข้าไปทักทายเพื่อนร่วมงาน ก่อนที่เธอเนี่ยจะเข้าไปตอกบัตรเพื่อเริ่มงาน โดยหน้าที่ของเดบราตามโน้ตที่ผู้จัดการร้านทิ้งเอาไว้ เธอต้องทำความสะอาดพื้น เก็บสินค้าเข้า shelf ระหว่างนั้นก็จะมีลูกค้า 2-3 คนเข้ามาซื้อของภายในร้าน แต่จะมีรถตู้อยู่คันหนึ่งที่ได้ขับเข้ามาในปั๊มน้ำมัน แต่เขาขับอย่างช้าๆ เหมือนตั้งใจมาสังเกตการณ์ในมินิมาร์ทนี้ หลังจากนั้นไม่นานจะมีลูกค้าคนหนึ่งได้เข้ามาถามเดบราว่า วันนี้เธออยู่ที่ร้านคนเดียวหรือเปล่า และเมื่อลูกค้าคนนี้จากไป เดบราจะได้ยินเสียงเปิดประตูที่หลังร้าน ซึ่งประตูนี้ก่อนหน้านี้มันถูกล็อกอยู่ เธอจึงได้เดินไปสำรวจหลังร้าน และบริเวณห้องน้ำแต่เธอก็ไม่เจอใครเลย แต่กลายเป็นว่าได้มีฆาตกรสวมถุงกระสอบปรากฏตัวขึ้น และเข้ามาจับตัวเธอไป ชะตากรรมของเดบราจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจมีใครทราบได้ ภาพตัดมาที่คู่รัก Roxanne และแบรนเดนทั้งคู่กำลังขับรถอยู่บนถนนในรัฐโอกลาโฮมา เมื่อขับไปได้สักพักแบรนเดนจะอยากเข้าห้องน้ำขึ้นมา ทั้งคู่จึงได้แวะห้องน้ำสาธารณะระหว่างทาง ส่วน Roxanne นั่งอยู่ในรถ และเธอก็ได้เผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมา เธอพบว่าเธอยังอยู่ที่เดิม แบรนเดนก็ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำซึ่งนี่มันนานผิดปกติ Roxanne ได้ออกไปตามหาแบรนเดน เธอเจอกับใบขับขี่ของเขา ซึ่งเขาน่าจะเดินไปทางนี้ เธอจึงเดินตามทางจนพบกับไร่ข้าวโพดและอาคารเก่าๆ ซึ่งเป็นโรงงานที่ถูกปิดตัวไป เนื่องจากปัญหาทางธุรกิจ และตัวเจ้าของเองก็มีอาการป่วยเป็นมะเร็งอีกด้วย เมื่อเดินต่อไป Roxanne จะได้เจอกับสุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาหาเธอ และดูเหมือนว่ามันอยากจะนำทาง Roxanne ให้ไปเห็นอะไรบางอย่าง เธอเดินตามมันไป จนได้เจอกับซากรถ และบัตรประจำตัวของผู้หญิงคนหนึ่ง รวมถึงยังมีกองเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นด้วย Roxanne ได้เริ่มสงสัยว่าที่นี่มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เธอต้องรีบตามหาแบรนเดนและออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด เธอเดินตามทางต่อไป จนเจอกับโบสถ์ร้าง ภายในโบสถ์มีโน้ตของหลวงพ่อท่านหนึ่งที่ได้พูดถึง Church of Father Vision และการที่เขาค้นพบคำสอนแปลกๆ จากลัทธินี้ จนเขาพยายามเตือนคนในลัทธิ แต่กลับถูกขู่ฆ่า จนต้องหนีออกจากเมืองไป หลังจากนั้น Roxanne จะเดินมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางไร่ข้าวโพดและเมื่อสังเกตดูรอบๆบ้านจะมีป้ายที่บ่งบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นหลุมหลบภัยด้วยซึ่งสุนัขที่นำทาง Roxanne ก่อนหน้านี้ก็เริ่มขู่ใส่ประตูบ้านหลังนั้นเหมือนว่ามันเห็นอะไรบางอย่างในบ้านก่อนที่มันจะวิ่งเข้าไปข้างในทำให้ Roxanne ก็ต้องตามเข้าไปเพราะเธอเองก็คิดว่าแบรนเดนก็น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อเธอเข้ามาในบ้านเธอก็พบกับเจ้าสุนัขตัวเดิมที่ตอนนี้มันโดนกับดักร้องขอความช่วยเหลือเธอจึงได้เข้าไปช่วยมันเอาไว้และเมื่อมันรอดพ้นจากกับดักไปได้มันก็ได้วิ่งหนีออกจากบ้านไป Roxanne พยายามวิ่งตามไปแต่ฆาตกรสวมถุงกระสอบก็ได้โผล่เข้ามาและจับตัวเธอไป Roxanne ตื่นขึ้นมาในกรงขังโดยมีทีวีเครื่องหนึ่งเปิดอยู่ข้างหน้าเธอและมันกำลังเล่นวิดีโอที่เหมือนเป็นบทสวดหรือว่าการเทศนาอะไรบางอย่างและหากว่าเธอจ้องมองมันนานเกินไปเธอก็จะเริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมานอกจากนี้เธอยังรู้สึกปวดท้องแปลกๆ Roxanne ได้หาทางออกมาจากกรงได้เธอเริ่มสำรวจไปรอบๆบ้านเพื่อหาแบรนเดนและหนทางที่จะหนีออกไปจากที่นี่โดยเธอต้องคอยหลบซ่อนจากฆาตกรที่สวมถุงกระสอบหรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า The Butcher ในระหว่างการสำรวจ Roxanne ได้ค้นพบเอกสารการรายงานเรื่อง Night Shift Abductor หรือก็คือ The Butcher นั่นเอง เขาเป็นฆาตกรที่คอยลักพาตัวคนที่ทำงานกะดึกและได้เริ่มกลับออกมาลักพาตัวผู้คนในโอคลาโฮมาอีกครั้งและเหยื่อรายล่าสุดก็คือเดบราจากร้านมินิมาร์ทในตอนต้นเกมในเอกสารยังมีจุดที่บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าฆาตกรสวมถุงกระสอบปรากฏตัวขึ้นในหลายสถานที่และฆาตกรก็ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ผู้คนที่ทำงานในกะดึกเขาเข้าไปทำร้ายเหยื่อด้วยการทุบตีจนหมดสติและพาตัวพวกเขาขึ้นรถตู้ที่ไม่มีป้ายทะเบียนหลบหนีหายไปตำรวจได้สันนิษฐานรูปลักษณ์จากกล้องวงจรปิดคาดว่าฆาตกรน่าจะเป็นชายอายุราวๆ30 ปีสูง 193 เซนติเมตรน้ำหนักราวๆ100 โลสวมใส่เสื้อเชิ้ตมีผ้ากันเปื้อนและสวมถุงกระสอบไว้ที่หัวตลอดเวลาทำให้ทางตำรวจก็ยังไม่รู้หน้าตาจริงๆของตัวฆาตกรหลังจากนั้น Roxanne จะสำรวจและพยายามไขปริศนาในบ้านเพื่อหาทางหนีเธอได้เจอหญิงชราคนหนึ่งในบ้านที่ก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวของ The Butcher และยังมีศพอีกมากมายภายในบ้านแม้ในข่าวจะมีการระบุว่ามีคนหายตัวไป6คนแต่จากร่องรอยที่เจอจำนวนเหยื่ออาจจะมีมากกว่านั้นแน่ๆ Roxanne ได้เจอกับปืนหนึ่งกระบอกพร้อมกับเหยื่ออีกคนที่เขาถูกทุบจนเสียชีวิตเขาได้เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้เล่าเรื่องความผิดปกติของตัวฆาตกรและพละกำลังที่ดูผิดจากมนุษย์ทั่วไปเหยื่อคนนี้ได้ยิงปืนใส่ The Butcher แต่เขาก็ดูจะไม่เป็นอะไรเลย Roxanne จะเริ่มมีอาการปวดท้องและเวียนหัวหนักเป็นบางช่วงเธอเริ่มไม่แน่ใจว่า The Butcher ทำอะไรกับเธอไว้ตอนที่เธอถูกจับตัวไป Roxanne พยายามหาทางหนีจนเธอได้เจอกับแบรนเดนในระหว่างทางซึ่งเขาก็ถูก The Butcher ฆ่าเสียชีวิต
No, don't do this. Just let me go. I won't tell anybody. Please let me go. You're sick.
ทำให้ Roxanne ต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการหาทางหนีก่อนที่เธอเนี่ยจะเป็นเหยื่อรายต่อไปเธอได้เจอกับผู้รอดชีวิตบางส่วนที่ถูกจับขังอยู่นอกบ้านซึ่งเดบราเธอก็คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตด้วย Roxanne จึงช่วยพวกเขาและพาพวกเขามายังที่ปลอดภัย Roxanne จะได้คุยกับทุกคนเพื่อรวบรวมเบาะแสของสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้โดยผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าคลายเขาจะได้บอกว่าเขาไปรู้มาว่าเดอะบูชเชอร์น่าจะเป็นสมาชิกของลัทธิอะไรบางอย่างซึ่งลัทธินี้มักจะเผยแพร่คำสอนผ่านวิดีโอเทปที่ฉายอยู่ทั่วบ้านและหน้าที่ของ The Butcher ก็คือการลักพาตัวผู้คนและบังคับให้พวกเขาดูวิดีโอนี้เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นการทำเพื่อล้างสมองให้กลายเป็นคนในลัทธิและบางคนก็อาจจะถูกฆ่าทิ้งเพื่อสังเวยให้กับลัทธิผู้รอดชีวิตอีกคนที่ชื่อว่าเอเวอลินเธอได้บอกว่า The Butcher ฆ่าคนไปเป็นจำนวนมากและเธอยังพูดถึงเสียงที่ได้ยินมาจากชั้นใต้ดินด้วยเธอคิดว่ามันน่าจะมีทางหนีออกไปได้ส่วนเดบราเธอก็จะเล่าถึงการที่เธอถูกจับตัวมาที่นี่และผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายจะมีชื่อว่าแฮงค์เขาเสริมเรื่องที่คลายพูดถึงลัทธิเขาบอกว่ามีผู้คนมากมายที่ขับรถผ่านถนนสายนี้และได้หายตัวไปอย่างลึกลับและหลังจากการพยายามตามหาตำรวจก็จะพบเพียงรถของพวกเขาที่ถูกจอดทิ้งไว้และอีกเรื่องที่เขาได้ยินมานั่นก็คือทางรัฐบาลมีสถานีวิจัยลับอยู่ที่ไหนสักแห่งในบริเวณนี้หลังจากนั้น Roxanne จะเข้าไปสำรวจในบ้านทำให้เธอได้เจอกับรถตู้ของ The Butcher เป็นคันเดียวกันกับที่เดบราเคยได้เห็นและเมื่อ Roxanne เจอกุญแจที่จะเปิดประตูออกจากบ้านได้เธอได้รีบกลับไปบอกกับผู้รอดชีวิตทั้งหมดว่าให้พวกเขาเนี่ยรออยู่ที่นี่ก่อนเธอจะหนีออกไปและตามคนมาช่วยเหลือภายหลังซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถกลายเป็นฉากจบได้ถ้าหากว่า Roxanne เลือกเปิดประตูออกจากบ้านไปเลยแต่สำหรับฉากจบแบบอื่นๆของเกมนั้น Roxanne จะต้องหาทางลงไปยัง Bunker ที่อยู่ใต้ดินหลังจากที่ Roxanne ลงมายัง Bunker ใต้ดิน Roxanne ก็จะเจอกับชายคนหนึ่งที่เขากำลังจะเสียชีวิตเขาได้ขอให้ Roxanne ทำการปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่มันตั้งอยู่ข้างล่างนี่ซะเพื่อเป็นการทำลายที่นี่ไปพร้อมๆกับปีศาจที่อยู่ในสถานีวิจัยแห่งนี้ซึ่ง Bunker ใต้ดินนี้มันก็คือสถานีวิจัยลับของลัทธิ Church of Father Vision หรือว่าชื่อย่อก็คือ CFV พวกเขาได้ทำการจับมนุษย์มาทดลองและยังมีการผลิตวิดีโอเทปที่ใช้ล้างสมองผู้คนเพื่อให้กลายเป็นคนของลัทธิซึ่งวิดีโอดังกล่าวมีการใช้คลื่นอะไรบางอย่างที่ส่งผลต่อมนุษย์ซึ่งผลลัพธ์มันจะแตกต่างไปแต่ละบุคคลทำให้บางคนที่ดูวิดีโอนี้ก็อาจจะเสียชีวิตได้ส่วนบางคนก็อาจจะถูกล้างสมองเพื่อให้เป็นคนของลัทธิหลังจากที่สถานีวิจัยนี้เปิดทำการและทำการวิจัยอย่างลับๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มได้รับผลกระทบไปด้วยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่มีสมาชิกบางคนอยากที่จะหยุดเรื่องทั้งหมดนี้และเกิดความวุ่นวายภายในสถานี สถานีได้ถูกปิดตาย และไม่นานพวกเขาทั้งหมดต่างก็เสียชีวิตไป เหลือเพียงเดอะบุชเชอร์กับแม่ของเขา หลังจากรู้เรื่องราว Roxanne ก็ได้ทำการปิดเตาปฏิกรณ์ส่งผลให้สถานีวิจัยนี้กำลังจะระเบิด และจังหวะเดียวกันนั่นเองเดอะบุชเชอร์ได้ออกมาตามล่า Roxanne ทำให้เธอต้องต่อสู้และหาทางหนีไปด้วย แต่สุดท้ายเธอก็สามารถเปิดประตูฉุกเฉินและวิ่งหนีออกไปได้ เป็นการนำไปสู่ฉากจบทั้งหมด ฉากจบแบบที่ 1 Rebirth ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นตอนที่ Roxanne อยู่ในสถานีวิจัย จะมีเส้นทางอยู่ทางหนึ่งที่จะนำไปสู่ห้องที่มีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ลัทธิ CFV บูชาเสมือนเป็นเทพเจ้าสำหรับพวกเขา แต่พอ Roxanne กำลังจะเปิดประตู เธอกลับโดนเดอะบุชเชอร์ฟาดจนสลบและได้จับตัวไป Roxanne ตื่นขึ้นมา โดยเธอเนี่ยถูกมัดไว้ เบื้องหน้าของเธอมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เป็นเหมือนก้อนเนื้อที่มีปากตรงกลาง และมีสิ่งที่ดูเหมือนแขนเป็นมีดคมๆ และภายในปากของมันมีหนวดจำนวนหนึ่ง ส่วนเดอะบุชเชอร์ก็จะยืนอยู่ภายในห้องนี้ด้วย สิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นมันได้เริ่มใช้หนวดของมันสำรวจไปทั่วร่างกายของ Roxanne เธอได้กรีดร้องด้วยความกลัว เธอพยายามร้องขอชีวิต แต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่เป็นผล ทางด้านเดอะบุชเชอร์เขาก็ยืนอยู่เงียบๆ ซึ่งคาดเดาว่าเขาน่าจะถูกล้างสมองไปโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายสิ่งมีชีวิตนั้นก็ฆ่า Roxanne และน่าจะทำการกินเธอเข้าไปด้วย
It is so much greater than you ever think. It's true. I have been following this path for years.
ฉากจบแบบที่ 2 Escape ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นในตอนที่ Roxanne เจอกุญแจที่จะเปิดประตูหน้าบ้านได้แล้ว และหลังจากช่วยผู้รอดชีวิตได้ เธอก็ได้บอกพวกเขาว่าเธอจะรีบตามคนมาช่วย Roxanne ได้เปิดประตูออกมาจากบ้าน แต่ปรากฏว่า The Butcher ก็ออกมาตามล่าเธอด้วยเลื่อยยนต์ทำให้ Roxanne ต้องวิ่งหนีสุดชีวิต เธอวิ่งไปเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ที่เขาเคยเป็นลูกค้าในมินิมาร์ทเมื่อตอนต้นเกม เขาเปิดประตูออกมา หลังจากที่ Roxanne เคาะเรียกอยู่ 2-3 ครั้ง เธอก็รีบขอให้เขาช่วย แต่กลายเป็นว่าจู่ๆ Roxanne ก็สำลักเลือดออกมา จากนั้นก็มีหนอนออกมาจากปากของเธอ
Do you want to come inside?
I'm sick. Help me.
What's wrong?
ในฉากจบนี้อธิบายได้ว่านอกเหนือจากการล้างสมอง บางทีลัทธินี้อาจจะจับเหยื่อไปเพื่อให้สิ่งมีชีวิตใต้ดินทำการฝังตัวอ่อนของมันเอาไว้ ส่วนชายแปลกหน้าเขาก็น่าจะเป็นคนของลัทธิที่โดนล้างสมองไปเรียบร้อยแล้ว ฉากจบแบบที่ 3 Brain ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นในตอนที่ Roxanne อยู่ในสถานีวิจัย เธอได้เจอกับสตูดิโอที่ทำการอัดวิดีโอสำหรับเผยแพร่วิดีโอการล้างสมองของลัทธิ CFV โดยอีกฟากของห้องจะเป็นเสาสัญญาณที่จะทำการปล่อยคลื่นไฟฟ้าบางอย่างที่มันส่งผลต่อสมองของมนุษย์ หลังจากเปิดการทำงาน Roxanne ก็ได้ลองมานั่งที่หน้ากล้อง และจ้องมองมัน โดยไม่ได้สนใจคำเตือนที่บอกเอาไว้ว่า ในระหว่างการถ่ายทำห้ามจ้องมองที่กล้องโดยตรงเด็ดขาด นั่นทำให้เธอตกอยู่ในสภาวะเห็นภาพหลอน และเริ่มหลงทาง อยู่ในทางเดินที่เต็มไปด้วยเนื้อ และสิ่งที่น่าขยะแขยง เธอได้เจอกับตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตในนั้น และยังเจอรังไหมที่มีร่างกายคนมากมายอยู่ในนั้นด้วย สันนิษฐานว่านี่คือเบาะแสของสิ่งมีชีวิตที่มันได้ครอบงำ CFV มันต้องการคนจำนวนมากเพื่อนำมาเป็นอาหาร ส่วนคนที่ถูกมันฝังตัวอ่อนไป ตัวอ่อนพวกนี้ก็น่าจะทำให้ผู้คนกลายเป็นคนในลัทธิของมันที่จะทำตามคำสั่งทุกอย่างเพื่อหาเหยื่อมาเพิ่มอีกเรื่อยๆ สุดท้าย Roxanne เดินไปเจอกับทางตัน เธอได้พบหนวดของอะไรบางอย่าง แล้วภาพก็ตัดไป คาดว่านี่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทั้งเธอเสียชีวิต หรือไม่ก็กลายเป็นสาวกลัทธิอย่างเต็มตัว ฉากจบแบบที่ 4 Sacrifice ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ Roxanne ตายครบ 3 ครั้ง และในครั้งที่ 3 เธอจะถูก The Butcher ลากตัวไปยังห้องที่มีสิ่งมีชีวิตปริศนาอยู่ นอกเหนือจากการถูก The Butcher ฆ่า ถ้าหากว่า Roxanne ยืนจ้องมองทีวีนานเกินไป เธอก็จะสามารถเสียชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉากจบแบบที่ 5 Mother ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นตอนที่ Roxanne อยู่ในสถานีวิจัย หลังจากเธอปิดเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้แล้ว และหลบหนีจาก The Butcher เธอก็จะหมดสติไป และตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล โดยมีหมอและพยาบาลยืนอยู่ใกล้ๆ พวกเขาดูจะไม่รู้เรื่องถึงสิ่งเหนือธรรมชาติที่ Roxanne ได้เจอมา พวกเขาคิดว่า Roxanne ก็แค่ประสบอุบัติเหตุ คุณหมอได้ถามว่าเธอรู้สึกอย่างไรบ้าง แต่ดูเหมือนว่า Roxanne นั้นจะพูดออกมาไม่ได้ คุณหมอได้บอกให้เธอพักผ่อน เขาได้ทิ้งท้ายไว้ว่า Roxanne จะสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งภายใน1สัปดาห์ และในคืนหนึ่ง ขณะที่ Roxanne กำลังนอนดูทีวีอยู่นั้น เธอก็ได้อาเจียนออกมาเป็นเลือด พร้อมกับมีหนอนออกมาจากปากของเธอทำให้เธอหมดสติไปอีกครั้ง แล้วพอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็พบว่าทั้งโรงพยาบาลกลายเป็นสีแดง และไร้ซึ่งผู้คน ไม่มีคนไข้ หมอ หรือว่าพยาบาลที่นี่เลย มีเพียงตัวอ่อนจำนวนมากอยู่ในโรงพยาบาล Roxanne ได้เดินออกไปจากโรงพยาบาล เป็นการจบแบบทิ้งปริศนามากมายเอาไว้ มีความเป็นไปได้ที่ว่าแม้ Roxanne จะรอดออกมาได้ แต่การขยายสาวกของลัทธิ CFV มันอาจจะไปไกลมากกว่านั้นแล้ว และฉากจบอื่นๆที่ผ่านมา ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ที่ Roxanne ก็น่าจะกลายเป็นพวกของลัทธิไปเรียบร้อย ในส่วนของลัทธิ Church of Father Vision หรือว่า CFV ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ พวกเขาคือใคร หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ โดย CFV คือลัทธิที่บูชาปีศาจที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลก หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มาจากโลกมนุษย์ ซึ่งในบางเกมของ puppet combo จะมีการใส่สิ่งนี้เข้าไปในเกมของพวกเขา และพวกมันก็อาจจะมีมากกว่า 1 ตัว เช่น The Hole หรือว่าหลุมแปลกประหลาดที่มีฟันแหลมคม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Feed Me Billy และอีกตัวก็คือ Bunker Creature หรือว่าก้อนเนื้อแปลกประหลาดที่เราได้เห็นในเกมนี้ ลัทธิ CFV มีพิธีกรรมบูชาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ด้วยคน หรือไม่ก็สัตว์ พวกเขามักจะพยายามหาคนมาร่วมลัทธิด้วยหลากหลายวิธีการ ทั้งการโฆษณา การลักพาตัว การข่มขู่ หรือแม้กระทั่งการล้างสมอง ลัทธินี้มีการใช้สัญลักษณ์รูปดวงตาสีฟ้า และ CFV ก็ถือเป็นลัทธิลึกลับที่มักจะอยู่เบื้องหลังฆาตกรจิตวิปริตต่างๆ ในเกมของค่าย puppet combo ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าภายในลัทธิมีการแบ่งลำดับขั้นหรือไม่ แต่ที่แน่ๆก็คือ The Butcher และ Billy น่าจะเป็นสมาชิกคนสำคัญของลัทธิแบบที่ยืนยันได้ แต่ก็ยังมีฆาตกรบางส่วนที่สันนิษฐานได้ว่าเป็นคนของลัทธิ แต่ยังไม่มีการยืนยัน เช่น The Nun ในเกม Nun Massacre เนื่องจากในเกมมีภาพวิดีโอการเทศน์ของ CFV ปรากฏด้วย Riverside Ripper จากเกม The Riverside Incident ที่มีการทำพิธีกรรมคล้ายๆกัน และสุดท้ายก็คือ Easter Ripper จากเกม Murder House เนื่องจากในเกมนี้มีเทปวิดีโอของ CFV ปรากฏขึ้นในเกมด้วย ในส่วนผู้นำของลัทธินี้จะถูกเรียกว่าพระบิดา หรือว่า The Father และเขาก็คือคนคนเดียวกันกับที่อยู่ในวิดีโอการเผยแพร่คำสอน และการเทศนาเพื่อล้างสมองผู้คน หลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้จบ สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือ เนื้อเรื่องของมันเนี่ยพาเราไปไกลจากที่ผมคิดไว้มาก จากความสยองของฆาตกรโรคจิตไปสู่ลัทธิและปีศาจนอกโลกกันเลย แถมยังเป็นการเปิดจักรวาลของเกมซีรีส์นี้ไปด้วย แต่เท่าที่ผมเข้าใจ บางเกมจะมีเพียงเบาะแสเล็กๆ น้อยๆ ของ CFV โผล่มาเท่านั้นทำให้ก็ต้องคาดเดากันต่อไปว่าฆาตกรบางคน พวกเขาคือคนของลัทธินี้หรือไม่ และแน่นอนว่าเกมนี้ก็จะไม่ใช่เกมสุดท้าย ที่ผมจะนำมาสรุปเล่าเรื่องราวอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามชมเกมอื่นๆในค่ายนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Stay Out of the House ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ